แน่นอนครับว่าเป็นประจำของทุกช่วงสิ้นปีที่ทางสมาคมนักข่าวบันเทิงจะร่วมด้วยช่วยกันโหวตตั้งฉายาให้กับดาราไทยหลังจากที่โหวตกันมานานในที่สุดฉายานี้ก็ได้ออกมาสักทีสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้108 Story ได้รวม10 ดารากับฉายาประจำปี 63 แซ่บซีดทุกชื่อจะมีดาราคนไหนที่ได้รับฉายาในปีนี้กันบ้างเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวตัวเล็กอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับฉายาที่มีชื่อว่าสาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว ต่อมาที่นักแสดงและพิธีกรสาวอย่างสาวซาร่า คาซิงกินีกับฉายาที่มีชื่อว่าแม่ไม้สายโป๊ะ ต่อที่นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างคุณธัญญ่า ธัญญาเรศกับฉายาใหม่ที่มีชื่อว่าเมียหลวงเนเวอร์ไดจากฉายาเดิมอย่างเมียหลวงลวงสังหารนั่นเองครับ ข้ามมาที่พระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณหนุ่ม ศรรามกับฉายาที่มีชื่อว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้งนั่นเองครับ ถัดมาที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวแมท ภีรนีย์กับฉายาที่มีชื่อว่านางเอกมือปราบสายเกรียนนั่นเองครับ ถัดมาที่นักแสดงสายฮาอย่างคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นกับฉายาที่มีชื่อว่าแก้วลอยคอยที่ศาล ต่อด้วยนักแสดงหนุ่มคู่จิ้นสายวายที่มาแรงที่สุดในปีนี้อย่างหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์และหนุ่มวิน เมธวินกับฉายาที่มีชื่อว่าคู่จิ้นฟินหลายล้าน มาที่นางเอกสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวแต้ว ณฐพรกับฉายาที่มีชื่อว่านาคีลอกคราบนั่นเองครับ ตามด้วยนางเอกสาวสุดฮอตมาแรงแห่งปีอย่างสาวเบลล่า ราณีกับฉายาที่มีชื่อว่าอีเลียมกู้ชาติ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวซุปตาเมืองไทยอย่างคุณอั้ม พัชราภากับฉายาที่มีชื่อว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ